ช่วงนี้น้องๆ หลายๆคนก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะ จุดหนึ่งที่ปักหมุดรายงานกันมาอย่างต่อเนื่องก็คือห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนมากกว่าห้องสี่เหลี่ยมค่ะคุณผู้ชม พิกัดนี้คุณสมบัติแก้วเนื้ออ่อนนะคะ เครือข่ายห้องเรียนวิถีชุมชนวัดจันทร์ตำบลวัดจันทร์ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ ปักหมุดภาพนี้เข้ามานะคะ นี่เป็นหนึ่งในห้องเรียนของน้องๆที่นั่นนะคะ กิจกรรมของน้องๆเยาวชนในพื้นที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาค่ะ ใช้เวลาว่างหลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้ว สร้างงานสร้างรายได้กับอาชีพของครอบครัวค่ะ หนึ่งในนั้นที่สร้างงานสร้างรายได้กับอาชีพที่มีอาชีพของคนในครอบครัวเป็นต้นทุนก็คือคนนี้ค่ะ น้องยุวดีจันมณีนะคะ น้องเป็นลูกหลานประมงพื้นบ้านค่ะปกติช่วงที่ว่างเว้นจากการเรียนออนไลน์ก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่คัดแยกปลา
อันนี้บัวลงเรือกันแล้วเมื่อเช้า
แต่ทุกครั้งที่แยกปลาเสร็จจะมีปลาบางส่วน เหลือทิ้งก็คือว่าคัดทิ้งคัดออก
นี่ กี่วันได้เนี่ย
แต่ด้วยวิถีประมงที่มีความรู้เรื่องการถนอมอาหารค่ะ น้องเรียนรู้เรื่องการทำปลาเค็มตากแห้งจากคุณแม่นะคะ
ไปคนต้นใหม่
แล้วก็นำปลาเหล่านั้นมาแปรรูปขายสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวค่ะ
ล้างหน้าเลี่ยนตำปลาทำการบ้านนอนตาเสาร์อาทิตย์ตำปลาตำปลาตากปลานอนตำปลาขี้ตังเลือจากลูกเคยแม่มึงก็ว่าถ้าแม่ เลือกเส้นเหลียวลูกเคยแม่เอาไปทุ่มจุ่มบ่เสียดายก็เลยเอามาทำเป็นปลาแห้งขายโล300เลือกกุ้งให้เสร็จก่อนพอเหลือแล้วก็ค่อยเลือกลูกปลาจากแม่ถึงก็เอามานั่งกีบ หัวกีบหางมันออกถึงเอากีบมันออกพอตอนนี้ตากก็เช็ดเกลือสัก10 นาที20 นาทีถึงกระตาก ที่ไม่มีโควิดมันได้กิโลดีวะมันขายได้ดีวะเป็นกิโลมันขายอันแต่กิโลอันมันสูงกัน ยิงส่งร้านอาหารนั้นราคามันสูง
น้องยุดีบอกว่าช่วงนี้ราคาปลาจะตกต่ำกว่าปกติหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าร้านอาหารยังเปิดนะคะ แต่ไม่ 100% เพราะว่าจุดนี้ยังเป็นพื้นที่สีแดงเข้มอยู่ค่ะ แม้ว่าเกาะยอจะอยู่ห่างจากวัดจันทร์ไม่มาก แต่ว่าที่นั่นระบบนิเวศ ต่างกันนะคะคุณผู้ชม ต่างกันกับชุมชนของน้องๆค่ะ ดังนั้นการลงพื้นที่ในครั้งนี้พวกเขาได้เรียนรู้เรื่องการออกทะเล เป็นวิถีประมงพื้นบ้านที่ใช้ทำมาหากินในทะเลสาบสงขลาด้วยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ห้องเรียนวิถีชีวิตชุมชนวัดจันทร์นะครับพามาตะลุยกันที่เกาะยอจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เรากำลังจะลงทะเลนะครับตรงจุดนี้เป็นทะเลสาบสงขลานะครับซึ่งเราจะพาไปดูการทำวิถีประมงพื้นบ้านของที่นี่นะครับซึ่งจะมีการ เลี้ยงปลากระพงในกระชังด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราจะพาไปดูหอยนางรมนะครับที่ขึ้นตามธรรมชาติในที่นี่นะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นกระชังปลาหมดเลยเนาะ ที่นี่เขาเลี้ยงเยอะไหมไร
เยอะต่อกระชังก็เป็น100ตัว200-300ตัว อันนี้ก็คือที่ก็เป็นไซ ไว้ดักกุ้งดักปลาตามธรรมชาติเขาจะมายกตอนเช้าแล้วก็จะ มาวางก็คือมาจมก็คือตอนเย็น
มาหาไว้นี่นึงดักมาเอากุ้งกัน
อ๋อ
มายกไส้กัน
มันหยอกไส้ด้วยครับ
ค่ะ
ถ้ามานานแล้วแม่ครับ
หลายปีเดียวเหมือนกัน
อะไรที่เป็นจุดเด่นของเทเนียครับ
มีผลไม้ ผ้าโทพื้นเมืองแล้วก็เนี่ยก็เลี้ยงปลาในกระชังชาวประมงค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้หอยนางรมมาแล้วนะครับ ซึ่งเกาะอยู่ตรง เขาเรียกว่าไม้หลักนะครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้เสม็ดเนาะซึ่งไม้เสม็ดมันก็จะมีอยู่ในพื้นที่ทะเลสาบสงขลานะครับแล้วก็หอยมันก็ไปเกาะนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหอยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่มากเนาะประเด็นหลักก็คือว่าที่นี่มันเป็น ทะเลสองน้ำครับ เพราะฉะนั้นเนื้อของมันก็จะหอมหวานมาก แล้วก็ตัวมันก็ใหญ่ตามธรรมชาติ เพราะว่าทะเลมันอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ลุงอ๋อต้องใช้อันนี้เสียมมัน ปกติชาวบ้านละแวกนี้นะครับ ก็จะมาหาหอยนางรมขายเป็นอาชีพเสริมเนาะหลังจากที่แบบ เลี้ยงปลากระพงในกระชังอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับการหาหอยก็เป็นเหมือนรายได้เสริมของชาวบ้านที่นี่นะครับ แล้วก็ในฤดูกาลแบบนี้ด้วยนะครับ
จะเห็นว่านี่เป็นภาพห้องเรียนขนาดใหญ่ที่ได้เรียนรู้จากชีวิตจริงนะคะ และจุดนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นการบรรยายเมื่อสักครู่ เป็นทะเลสองน้ำพิกัดนี้มีความพิเศษค่ะ บริเวณนี้คือเกาะยอนะคะคุณผู้ชมซึ่งเกาะยอเนี่ย ค่ะอยู่ตรงสีส้มนี้นะคะ นี่คือทะเลสาบสงขลาค่ะ ทิศตะวันออกของเกาะยอก็คือโซนบริเวณนี้ติดกับพื้นที่อ่าวไทยนะคะ ดังนั้นน้ำตรงนี้เป็นน้ำเค็มค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าทิศตะวันตกบริเวณนี้เขาติดกับทะเลสาบสงขลาคืออยู่ในทะเลสาบสงขลาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นน้ำกร่อยแล้วพื้นที่บริเวณตรงนี้ค่ะ จะเป็นจุดที่มีป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งที่คนในชุมชนช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้อนุบาลสัตว์น้ำไว้อ่อนนะคะ บริเวณนี้ก็เลยมีสัตว์น้ำเศรษฐกิจหลายอย่างกุ้งหอยปูปลาเนี่ยมีครบโดยเฉพาะปลากระพงและหอยนางรมอันนี้ขึ้นชื่อ สร้างรายได้กับคนเกาะยอตลอดทั้งปีค่ะ เป็นการเรียนรู้วิถีพื้นบ้านนะคะ แล้วก็เป็นห้องเรียนที่ทำให้น้องๆได้เรียนรู้ระบบนิเวศของชุมชนด้วยค่ะ กิจกรรมแบบนี้ชุมชนวัดจันทร์บอกจะจัดต่อเนื่อง เพราะว่าจุดนั้นเขามีความหลากหลายของระบบนิเวศ เป็นข้อได้เปรียบที่จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์และหลากหลายวิชาบูรณาการในห้องเรียนขนาดใหญ่ด้วยนะคะ